ช่วงนี้ค่ะได้เวลาของคอลัมน์ Green Report ค่ะ วันนี้พบกับคุณบอยธนพัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่บอย
สวัสดีจ้า
สวัสดีทั้งสองท่าน สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้ไปที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ เรื่องของเรื่องก็คือชาวบ้านเข้าไปเกี่ยวหญ้านำมาเลี้ยงสัตว์ครับ แล้วก็ไปพบความผิดปกติ
ค่ะ
มีการทิ้งสารเคมีอยู่ในพื้นที่ จึงแจ้งเจ้าหน้าที่และทีมข่าวของเราเข้าไปตรวจสอบ ก็พบว่ามีการทิ้งสารเคมีจริงครับ ซึ่งอยู่ในบ่อที่มีขนาดใหญ่และก็ลึกมากๆ ลงพื้นที่ติดตามเรื่องนี้กันครับ เหตุเกิดในพื้นที่ตำบลโนนห้อมจังหวัดปราจีนบุรีรอยต่อกับแนวเขตอำเภอประจันตคาม ชาวบ้านให้ข้อมูลว่ามีรถบรรทุกสารเคมีนำมาทิ้งในช่วงเวลากลางคืนและทิ้งเรื่อยมา2 เดือนแล้วจนเรื่องแดงจากกลิ่นเหม็นแสบจมูกและหายใจไม่สะดวก
ตรงนี้เราคาดการณ์ว่ามันน่าจะเป็นกากของเสียจากอุตสาหกรรม นะครับ จะเป็นว่าจะเป็นกากของเสียที่เป็นวัตถุอันตรายหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็คงจะต้องรอผลการตรวจจากทางห้องแลบก่อน
บริเวณพื้นราบสารเคมีแยกชั้นจากชั้นดินชัดเจนส่วนในบ่อลึกประมาณ30 เมตรมีสารเคมีกระจายอยู่เต็มบ่อ คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นร่องรอยของการทิ้งสารเคมีนะครับก็จะเห็นว่าต้นหญ้าต้นวัชพืชก็จะแห้งตายแบบนี้นะครับแต่ว่าจุดที่ใหญ่ที่สุดก็คาดว่าจะเป็นในบ่อแห่งนี้ครับ นี่นะครับสีของน้ำนั้นดำอย่างชัดเจนครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกลิ่นค่อนข้างที่จะฉุนแล้วก็รุนแรงมากครับที่น่ากังวลตอนนี้ก็คือมีฝนตกครับสารเคมีเหล่านี้ก็จะชะลงสู่หมู่บ้านด้านล่างครับ นี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านบันทึกไว้เป็นหลักฐานช่วงฝนตกหนักว่าน้ำจากจุดที่มีการทิ้งสารเคมีซึ่งเป็นพื้นที่ที่สูงกว่าไหลลงสู่ด้านล่างกระทบพื้นที่ใกล้เคียง ปล่อยอยู่แล้วใช่ไหม
คือเมื่อฝนตกเนี่ยตกชุดอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ครับ ครับ
แล้วผมก็ตอนแรกอะมันไหลลงเข้านี่ด้วยใช่ไหมฮะ
อืม
พอผมก็เลยเอารถไปดันดินปิดไม่ให้มันลงนี่มันก็ไหลลงมัน
ครับ
ที่ดำๆเนี่ยที่ดำๆคือที่มันไหลมานะครับ
น้ำเปลี่ยนสี ตอนนี้มันมีอะไรผิดปกติบ้างพี่
ก็ยังไม่รู้ฮะแต่ว่าไอ้คนงานก็ใช้อยู่แต่ก็ยังไม่รู้เลยว่ามีผลอะไรหรือเปล่า
ที่
ไอ้เหม็นมันมีกลิ่นเหม็นอยู่แล้ว
กลิ่นอยู่แล้ว
ครับผม
เจ้าของที่ดินระบุว่าไม่รู้ไม่เห็นและได้แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้วว่าถูกบุกรุกนำสารเคมีกากอุตสาหกรรมมาลักลอบทิ้งซึ่งหลังจากนี้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนพิสูจน์ข้อเท็จจริงต่อไปว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องบ้าง เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้ ก็ต้องติดตามนะครับว่าในช่วงที่ฝนตกหนักแบบนี้สารเคมีนั้นจะกระจายเป็นวงกว้างมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ขอบคุณค่ะบอย